จะเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ท่านทรงตรัสอะไรกับคุณพิธิวัฒน์
เขาจำได้
ท่านบอกว่าท่านจำได้คนที่ไปยืน
ถือป้าย
ถือป้าย โอ้ เก่งมาก
ถือป้ายใครถ่ายไว้นะ
หนูลงคุณลง YouTube นะ
ลงเลยลงเลย
ท่านบอกจำได้ที่เป็นชูพระบรมฉายาลักษณ์ที่
ใช่ท่านบอกกับพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
พระปิ่นเกล้าอ่ะ ท่านจำผมได้
ท่านจำได้
เจ้าอยู่หัวจำผมได้
พระเจ้าอยู่บอกว่าจำได้จำได้
คนนี้ไหมท่านถามคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม ผมจำได้หมดเลยอ่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าท่านดู
ดีใจมากเลยอ่ะ
จำได้หมดเลยอ่ะ
ใช่พระราชินีเก่งมาก
จำได้ทั้งสองพระองค์เลยอ่ะ
ต่อไปใครมาผมไม่กลัวแล้วแม่งมาเลย
ใช่ท่านดูเราอยู่ท่าน
ไม่มีหนวดนะตอนไปยืนอ่ะ
คุ้มครองเรา
ไม่มีหนวดไง เอาฝ่าพระบาทเช็ดหน้าก่อน
ดีใจไหมคุณพิธิวัฒน์
โอ้โหที่เมื่อกี้ผมจะเป็น
ที่สุดในชีวิต
ที่สุดเลย
ลมอ่ะ
ฮะ
ผมจะเป็นลมเมื่อกี้อ่ะผมจะนอนลงไหม
อืม
หงายท้องเลย
หงายท้อง
เป็นลมหงายท้องเลย
ดีใจไง
ดีใจ เราพลอยได้บารมีกับเขาด้วยท่านอยู่ตรงนี้
ใช่เรา โอ้
ได้บารมีกับเราด้วยนะเห็นไหม
เรา จะพูดแล้วนะเดี๋ยวยังบอกเขาพระราชินีจะเดินมาทางนี้กันไหม
ได้ ผมยังว่าท่านจะไปเดินได้เลยนะ
นี่ยังบอกแล้วแต่บุญเจ้าของนี่บอกแล้วแต่บุญ
ได้ถ่าย
เห็นก่อนใช่เห็นก่อนเขา
ฮะ
ท่านจำได้
จำได้
พระราชินีเห็น
แล้วพระราชินีก็บอกในหลวงว่าคนที่ถือป้ายอ่ะ
กล้าหาญท่านบอกผมว่าผมกล้าหาญมากอ่ะ
กล้าหาญมาก
ในหลวงอ่ะ
ในหลวงบอก
ที่เห็นแล้วพระราชินีกระซิบในหลวง
ในหลวงบอกผมกล้าหาญมากอ่ะ
ไม่พระราชินีบอกว่าคนที่ถือป้ายเงา
ไม่ได้กล้าหรอกผมแค่ทำหน้าที่ของคนไทย
พี่หันหน้ามาได้พูดกันในหลวงด้วย
โอ้ยอยู่ต้องนานอ่ะแกพูดอยู่
พี่ติกร
เป็นบุญ
ตั้งนาน
ชื่ออะไรนะพี่ติกร
ชีวิตเลยนะคะคุณทิติวัฒน์เนาะ
ชื่ออะไรนะลูกพี่ติวัฒน์
ทิติวัฒน์
ที่ตะวัน
เอาหันหน้าน้องเขาจะถ่ายรูป
ทิติวัฒน์